นี่คือเครื่องมือช่าง เอ้ย เครื่องดูดฝุ่นไซส์เล็ก ไร้สายจากแบรนด์ Masaru พ่อบ้านจะเอาไปใช้กับเครื่องมือช่างใช้ได้ครับ หรือแม่บ้านจะใช้ดูดฝุ่นในบ้าน work มาก อุปกรณ์ในกล่องให้มาอย่างครบถ้วนครับ ไม่ว่าจะเป็นแปรงหัวกลม ปัดฝุ่นตามซอกมุมต่างๆ ของหน้าต่างได้ดีมาก ต่อมาเป็นหัวปากแคบครับ เอาไว้ดูดฝุ่นตามร่องบานเลื่อนต่างๆ ถัดมาเป็นหัวแปรงแบบยาว ใช้ปัดใช้กวาด อันนี้ดูดฝุ่นปื้ดเดียวหายเกลี้ยง และทีเด็ดคือหัวแปรงพื้นครับ หน้ากว้างพอดีมือ ปัดฝุ่นได้สะใจมากๆ โดยที่ในชุดนี้ในเซตนี้มีข้อต่อมาให้ 2 ท่อนครับ จะดูดฝุ่นที่เพดานหรือที่พื้นก็ไม่ต้องก้มเงยเยอะ เครื่องขนาดเล็กแบบนี้แต่แรงดูดโหดครับ ในระดับ 9,400 ปาสคาล มอเตอร์เป็นรูปแบบ Brushless ทนทานโคตรแรง แถมมีไฟ LED ส่องฝุ่นในที่มืดด้านหน้าตัวเครื่องซะด้วย ไฮไลท์อยู่ที่แบตเตอรี่ครับ ถ้าใช้เครื่องมือช่างของแบรนด์ Masaru อยู่แล้วเนี่ย เราเอาแบตจากสว่านมาเสียบใช้ด้วยกันได้เลย ตัวถังเก็บฝุ่นครับจะมีความจุ 700 มิลลิลิตร มี HEPA filter ถอดเทฝุ่นได้ง่าย รวมถึงจะล้างทำความสะอาดก็สามารถทำได้ครับ ใครที่หาเครื่องดูดฝุ่นขนาดเล็กไร้สายที่ทนและแรงแบบเครื่องมือช่าง ก็ต้องนี่เลยครับจากแบรนด์ Masaru ประกันศูนย์ไทยให้ 1 ปี สนใจก็ตะกร้าซ้ายล่างไม่ก็ขวามือด้านบนของคลิปนี้